สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับวังนะครับที่เดิมที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะครับ สวัสดีนะครับ FC ทุกท่านนะครับที่ติดตาม YouTube Channel นะครับที่ติดตาม YouTube Channel รถ used car นะครับรถสวยเกรด A นะฮะ วันนี้นะครับผมมาอยู่ที่สาขา 2 ของบริษัทเพชรยนต์นะคะเรามีรถให้ท่านผู้ชมได้เลือกมากมายนะครับ350 คันนะครับที่สต็อกให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับนะเรามีตั้งแต่รถอีโคคาร์ขนาดเล็กนะครับแฮชแบ็ก5ที่นั่งนะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งซีดานขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่นะครับหรือจะเป็นรถเก๋งซีดานพรีเมียมนะฮะ แล้วก็มันจะมีรถ SUV นะครับเป็น SUV ขนาดเล็กขนาดกลาง PPV ขนาดใหญ่ แล้วก็มีรถกระบะหัวตอนเดี่ยวตอนครึ่งนะครับ4ประตูตัวสูงตัวเตี้ยนะฮะมีรถตู้ก็เหมือนกันนะครับเรามีสต็อกให้ท่านผู้ชมได้เลือกนะครับ300ถึง400 คัน นะครับ สนใจนะครับติดต่อผมนะครับผมเซวังนะครับ 062-183-7570 นะครับเบอร์ผมสามารถแอดไลน์นะครับโทรมาคุยกันได้นะครับนะแชท หาสอบถามข้อมูลนะครับปรึกษาการออกรถนะครับได้ตลอดเวลานะครับเดี๋ยวผม จะพยายามตอบทุกคนนะพยายามตอบทุกคนเลยนะครับ คันนี้นะครับนะวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับกับรถ PPV รถครอบครัวแบรนด์ของ Isuzu 7 ที่นั่งคันนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะมารับชมรถคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเสริมในเรื่องของตัวแจ้งนะแจ้งข่าวดีในเรื่องของตัวโปรโมชั่นนะครับนะ คันนี้ก็จะได้ดอกจันดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79% ผ่อนนานสุด 84 งวดเรามีรถสไลด์ฟรีถึงบ้านนะครับหรือตั๋วเครื่องบินฟรี 2 ที่นั่งมารับรถได้เลย นะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะครับทั่วประเทศนะฮะโดยที่ลูกค้าไม่จำเป็นต้องมาขึ้นที่กรุงเทพเพื่อมาจัดไฟแนนซ์เรามีบริการ จัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับลูกค้าจะเข้ามารับรถอย่างเดียวหรือจะให้เรารถส่งไปที่บ้านก็ได้นะครับโครงสร้างของตัวรถของเรารับประกันอย่างแน่นอนการันตีนะครับการันตีอย่างแน่นอนเรื่องของโครงสร้างนะครับสโลแกนของบริษัทเพชรยนต์นะครับคัดรถสวยคุณภาพเกรด A นะครับดังนั้นรถทุกคันของเรานะครับต้องเป็นรถที่เดิมๆนะครับรถสวยๆไมล์เดิมๆไม่มีการกรอไมล์และสามารถเช็คศูนย์นะครับในเรื่องของตัวเลขไมล์ได้นะครับนะ อย่างคันนี้เลยนะครับคันนี้ก็จะเป็นรถครอบครัว PPV นะฮะที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับเป็นรถ PPV ครอบครัวเป็นรถของหน่วยงานนะครับคันนี้ หายห่วงเรื่อง maintenance หายห่วงเรื่องเลขไมล์นะครับเพราะว่าคันนี้นะฮะตรวจสอบในเรื่องของเลขไมล์ที่ศูนย์ได้นะฮะเป็นรถของหน่วยงานนะครับรถเช่านะครับเป็นรถที่มีประวัติการ เช็คระยะนะครับทุกๆ 10,000 โลเลยนะฮะแล้วก็หน่วยงานของเอกชนหรือว่าจะเป็นรัฐบาลนะครับจะมีในส่วนของตัวงบประมาณนะครับในเรื่องของตัว maintenance ของตัวรถอยู่แล้วนะครับ ซ่อมเปลี่ยนทันทีนะครับไม่มีการซ่อมนะอะไรเราเปลี่ยนทันที คันนี้นะครับพบกับตัว Isuzu Mu-X นะครับ 1.9 DDI Blue Power นะครับปี 2017 สีบรอนซ์เงินคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับฟังให้ดีๆเลยเลขไมล์ 107,000 กว่าโลนะครับเลขไมล์ 707,000 กว่าโลนะครับเลขไมล์น้อยนะครับรถปี 2017 รถผ่านการใช้งานเป็นเพียงไปแล้ว 5 ปีนะครับ ไมล์เพียงแค่ 100,000 โลนะครับปีละประมาณ 20,000 นะ 20,000 โลเท่านั้นเองนะครับรถ 20,000 โลเป็นรถที่ขับน้อยมากนะครับปกติเราขับอยู่ประมาณ 30,000 ต่อโล 30,000 ต่อปีนะฮะ คันนี้ถือว่าการขับขี่ถือว่าน้อยนะครับการสึกหรอของรถนะครับไม่ค่อยมีเลยด้วยซ้ำเลยนะครับ ถึงจะมีถึงขั้นน้อยมากนะฮะ คันนี้นะครับราคาตั้งขายหรือนะฮะค่าตัวของคันนี้ก็อยู่ประมาณนะฮะ 750,000 นะครับ 759,000 นะคันนี้ 759,000 นะกับ Isuzu Mu-X 1.9 DDI Blue Power นะครับปี 2017 เลขไมล์ 107,000 กว่าโลนะครับราคาขาย 759,000 บาท คันนี้นะครับ 1.4 ล้านโดยประมาณป้ายแดงนะครับแต่เราขายเพียงแค่ 759,000 นะครับหายไปแล้วนะครับ 700,000 นะครับหายไปแล้วครับ 700,000 นะคันนี้นะครับ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะ นะครับนะ759,000 โลนะครับคันนี้ผ่อนนะครับอยู่ที่ประมาณ 14,000 นะครับ 14,000 นะครับผ่อนนานสุด 84 งวดนะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษ 2.79% นะครับนะทุกอาชีพออกรถได้เลยนะฮะนะสอบถามเพิ่มเติมได้ตามที่เบอร์ปักหมุดไว้แล้วนะครับโทรมาคุยกันได้เลยนะฮะคันนี้นะครับในเรื่องของตัวโครงสร้างของรถเดิมๆจากรถเดิมๆจากโรงงานไม่มีประวัติการชนหนักชนเบานะครับพลิกคว่ำ modify ตัดต่อนะครับหรือตีลังกานะครับนะจมน้ำไม่มีอย่างแน่นอนนะครับกับเจ้า Mu-X คันนี้นะครับปี 2019 เครื่องยนต์ดีเซล 1.9 Blue Power DDI Blue Power นั่นเอง ในส่วนของกระจังหน้าคันนี้จะเป็นกระจังหน้า 3 ชั้นเป็นโครเมียมแถบใหญ่ นะครับรายละเอียดของกระจังหน้าสวยๆนะครับนะเก็บสภาพนะทำความสะอาดในห้อง ในเรื่องของตัวกระจังหน้าเรียบร้อยนะครับปรับสภาพให้เรียบร้อยนะครับโลโก้นะครับเป็นสีโครเมียมขนาดนี้เลยนะขนาดใหญ่ มีแผงรำผึ้งนะครับข้างในจะเป็นสีดำนะฮะเป็นสีดำด้านนะครับมาพร้อมในเรื่องของชุดโครมไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime นะครับมีไฟตัดหมอกนะครับ นะตัวกรอบเองก็จะเป็นสีโครเมียมและสีดำด้านภายในเรียบร้อยสวยงาม กันชนหน้านะครับพร้อมเลขป้ายทะเบียนนะครับ2071ป้ายกรุงเทพคันนี้เลยนะครับจะได้ป้ายนี้เลยนะครับป้ายสวยๆเลขสวยๆแบบนี้เลย นะรายละเอียดของรถโครงสร้างเดิมๆนะฮะ รายละเอียดฝากระโปรงนะครับคันนี้มาพร้อมในเรื่องของฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวฝากระโปรงฝากระโปรงเองไม่ยุบนะครับไม่ยุบนะครับความเรียวความคมสันของฝากระโปรงเดิมๆนะฮะ นะไม่มีรอยขีดข่วนนะใสๆสวยๆกริบแบบนี้เลยนะครับในส่วนของกระจกด้านหน้านะครับเดิมเป็นกระจก Isuzu จากโรงงานเลยนะฮะ แล้วก็ในส่วนของภาษีพรบเราต่อให้เรียบร้อยถึงปี65เดือนพฤศจิกานะครับเดือนพฤศจิกา นะรายละเอียดบานกระจกนะบานใหญ่ด้านหน้าเป็นกระจกเดิมไม่มีริ้วรอยไม่มีรอยร้าวนะครับไม่มีกระจกแตกอย่างแน่นอนนะใบปัดน้ำฝนคู่หน้านะครับ ใช้งานปกตินะครับหลังคานะครับมี rack นะครับอีก2จุดนะคิว rack นะครับเสริมเข้ามาสวยนะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวเสาอากาศนะครับเป็นเสาอากาศแบบนี้นะครับรายละเอียดของรถนะครับหลังคาสวยๆมีรอยขีดข่วนนะครับเห็นกันได้ชัดเลยในเรื่องของตัวหลังคานะครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยบุบนะครับเดิมๆนะฮะพาร์ทเดิมนะสวยๆนะครับคันนี้สีบรอนซ์เงินนะครับสีบรอนซ์เงินจากโรงงานนะครับไม่มีการกลับสีอย่างแน่นอนนะฮะตัวแก้มรถนะครับแก้มของตัวรถเองนะครับด้านข้างก็มีโป่งล้อนะครับนะเสริมในเรื่องของตัวโป่งล้อออกมานิดนึงนะครับนะดีไซน์อย่างสวยงามนะครับนะ ในส่วนของล้อนะครับคันนี้ดิสเบรกนะครับชุดเบรกจะเป็นดิสเบรกหน้านะครับนะแล้วก็ได้ในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับล้ออลลอย6รูร้อย นะครับล้อแม็กสีบรอนซ์นะครับในส่วนของตัวยางนะครับได้ของ Goodyear นะ Goodyear นะครับได้ยางปีใหม่ และปียางไม่ถึงว่าในส่วนของตัวยางนะครับดอกยางนะครับเหลือๆนะได้ยางขึ้นชื่อเลยในเรื่องของความนิ่มนวลนะฮะขนาดขอบยางคันนี้อยู่ที่ 265/60 ขอบ 18 นะครับนะและที่สำคัญเลยนะครับยางปีใหม่ปี 2021 สัปดาห์ 41 นะครับยางใบปีนะฮะ ซุ้มล้อภายในดอกยางเหลือๆนะครับสภาพดีเยี่ยมนะครับ นะไม่มีแตกลายงาไม่มียางบวมนะครับนะสวย ในส่วนของซุ้มล้อภายในนะครับเบ้าโช้คเดิมนะครับเบ้าโช้คจากโรงงานรอยอาร์ตนะหัวน็อตต่างๆไม่มีขยับเลยนะครับนะเบ้าโช้คเดิมแล้วก็ภายในสะอาดสะอ้านนะคะ คันนี้ก็ปรับสภาพความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับตรงนี้จุดนี้นะครับเป็นจุดที่การใช้งานบ่อยมากนะครับจะมีคราบสกปรกยางมะตอยต่างๆติดอยู่นะแต่คันนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับเราทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับนะหายห่วงเรื่องความสะอาดเราทำจัดการให้ทุกอย่างเรียบร้อยคันนี้ในส่วนของถาดบันไดล่างนะครับจะเป็นสีดำนะครับตัดในเรื่องของสีเมทัลลิกนะครับนะสภาพดีเยี่ยมแล้วก็แข็งแรงนะครับ สีถังรถจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ สีตัวถังรถจะเป็นสีบรอนซ์เงินจากโรงงานนะฮะในส่วนของกระจกมองข้างนะครับเป็นสีโครเมียมนะครับตัดในเรื่องของสีดำด้านพร้อมไฟเลี้ยวแล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างเองจะเป็นพับปิดไฟฟ้าและปรับมุมมองทิศทางนะครับจะเป็นไฟฟ้าต่างๆนะครับครบแล้วนะฮะในส่วนของกระจกนะครับนะกระจกเดิมจากโรงงาน Isuzu นะครับเป็นกระจกนิรภัยนะครับ Security System นะฮะ ติดฟิล์มนะครับของลามิน่าเรียบร้อยคันนี้รอบคันนะครับเป็นฟิล์มประมาณ 40% นะฮะฟิล์ม 40% นะแต่น่าเสียดายนะครับยังไม่มีคิ้วกันสาด แต่ เรามีให้นะครับถ้าลูกค้าสนใจให้เราติดเรามีให้ ในส่วนของที่มือจับนะครับจะเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะฮะรายละเอียดของบานประตูนะครับนะบานประตูเดิมจากโรงงานนะครับไม่เคยเปลี่ยนในเรื่องของตัวบานประตูนะครับรอยซีลนะครับเม็ดอาร์ตนะครับเห็นชัดเจนนะฮะความคมสันความคมเรียวนะของบานประตูเดิมๆนะครับเดิมๆเม็ดอาร์ต1จุด2จุด3จุดเห็นชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับหัวน็อตไม่มีขยับ3หัวนะครับไม่มีขยับเลย นะโครงสร้างรถสวยๆงามๆนะฮะตรงนี้ในส่วนของบานประตูจะเป็นสีเบจนะครับพลาสติกแบบนี้เลยนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับในส่วนของตรงกลางก็จะเป็นหนังสีเบจเหมือนกันนะครับมีลายไม้ตกแต่งมาอย่างสวยงามเป็นลายไม้นะครับด้านบนจะเป็นสีดำนะครับที่มือจับเองนะครับจะเป็นสีโครเมียมกระจกหน้าต่างไฟฟ้า แบบนี้เลยนะครับมีลำโพงที่วางแก้วเรียบร้อยคันนี้ครบจุดนะครบเลย ในส่วนของ เสา A นะครับนะน็อตไม่มีขยับเลยโครงสร้างเดิมนะครับนะ part เดิม โครงสร้างเดิมหัวน็อตไม่มีขยับนะทั้งด้านในนะครับภายในก็ไม่มีขยับเลยนะครับเห็นชัดเจนนะครับรอยอาร์ตเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนเลยนะฮะโครงสร้างไม่มีขยับและไม่เคยชนนะครับไม่มีชนเลยนะจากด้านข้างคันนี้นะสวยๆนะโครงสร้างด้านข้างด้านล่างอีกก็เช่นกันนะครับนะ ในส่วนของตรงนี้เช่นกันนะครับนะเห็นกันชัดเจนในเรื่องของตัวเม็ดอาร์ตในเรื่องของตัวรอยนะครับของการประกอบของหุ่นยนต์นะครับนะเป็นการประกอบของหุ่นยนต์นะครับไม่ได้ประกอบมือนะฮะไม่ได้ประกอบจากคนนะฮะ เป็นประกอบจากหุ่นยนต์นะครับดังนั้นรอยอาร์ตต่างๆนะครับคันนี้หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับ นะรอยตะเข็บด้านข้างนะครับเห็นชัดเจนนะครับรอยตะเข็บนะครับไม่มีชนจากด้านข้างนะครับรอยตะเข็บนะครับรอยตะเข็บ เดิมๆนะเดิมๆอยู่นะฮะ นี่คือเสา B นะครับนะโครงสร้างกระดูกงูนะครับหรือโครงสร้างหลังคานะฮะเช่นกันนะครับรอยอาร์ตเห็นชัดเจนอยู่ทุกจุดเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับในส่วนของภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับสภาพดีสภาพดีเยี่ยมนะฮะในเรื่องของตัวหนังนะครับปรับมือนะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้าจะเป็นปรับมือนะครับสภาพหนังดีมากนะครับไม่มีรอยยับเลยนะฮะไม่มีรอยยับนะครับเก็บสภาพสปาในห้องผู้โดยสารหอมๆนะครับข้างในหอมๆเลยนะฮะในส่วนของผ้ายางนะครับตรงนี้อยู่ครบทั้ง4จุดเลยนะฮะ นะมีที่วางแก้วอีก1จุดเพิ่มมันเข้ามานะครับนะตอนนี้เข้ามานะเก็บได้นะครับดึงออกแล้วก็เก็บแล้วก็ผลักออกไปนะครับเก็บได้นะฮะในส่วนของเก๊ะด้านหน้านะครับมีหนังสือคู่มือการใช้งานรถมีนะฮะสำเนาเล่มนะครับแล้วก็คอนโซลหน้าตัวเองก็จะมีตกแต่งลายไม้นะครับสลักชื่อเป็น MU-X ของรุ่นเลยนะครับนะตรงนี้จะเป็นหนังนะครับนะตรงนี้จะเป็นหนัง นะครับเก๊ะด้านบนนะฮะ มีที่เสียบอะแดปเตอร์นะครับคันนี้นะมีที่เสียบอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะคันนี้ นะครับเก๊ะสวยๆงามๆนะครับใหญ่ๆแล้วก็แอร์แบ็กนะครับมีแอร์แบ็กเรียบร้อยในส่วนของตรงนี้ที่บังแดดนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับจะเป็นบังแดดที่พร้อมกระจกเรียบร้อยนะฮะกระจกใช้งานปกติไม่มีแตกเลยนะฮะในส่วนของตรงนี้ เรามาดูต่อนะครับในส่วนของบานกระจกนะครับด้านหลังประตูที่2ด้านหลังฝั่งขวานะฮะ ก็เป็นกระจกเดิมนะฮะกระจกเดิมแบบโรงงานนะครับติดฟิล์มของลามิน่าด้วยนะฮะ ที่มีจัดจะเป็นสีโครเมียมนะครับนะเราไปดูในส่วนของบานประตูนะชัดเจนนะครับบานประตูเดิมยางขอบประตูเดิมเช่นกันนะฮะ นะรายละเอียดของบานประตูเดิมนะไม่มี บิดเบี้ยวนะครับหรือมีรอยชนนะไม่มีเลยนะครับหัวน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์ตเห็นกันชัดเจนนะครับแผ่นประตูสีเบจหนังแล้วก็หนังสีเบจด้วยนะครับมีลายไม้ติดตั้งเรียบร้อยนะครับนะที่วางแก้ว หัวลำโพงนะครับใหญ่ๆขนาดใหญ่ กระจกหน้าต่างไฟฟ้านะฮะในส่วนของหลังบีนะครับหลังเสาบีนะครับเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะครับหัวน็อตไม่มีขยับนะครับเห็นกันชัดเจนนะฮะ หัวน็อตไม่มีขยับเลยนะครับทั้งด้านในและด้านนอกนะครับที่ยึดบานประตูต่างๆ QC ยังติดอยู่ไม่หายไม่สูญหายไปเลยนะครับในเรื่องของโครงสร้างนะครับเดิมๆนะฮะโครงสร้างด้านข้างก็เช่นกันนะครับนะรอยตะเข็บเห็นชัดเจนนะครับผมเปิดรอยตะเข็บให้ท่านลูกค้าให้ดูเลยนะฮะหัวน็อตยังมี QC นะครับรอยตะเข็บไม่มีสูญหายนะครับรอยตะเข็บเดิมจากโรงงานนะครับไม่มีชนจากด้านข้างนะครับโครงสร้างนะครับกระดูกงูโครงสร้างหลังคาเองก็เช่นกันนะฮะโครงสร้าง สวยๆงามๆอย่างนี้เลยนะครับติดฟิล์มของลามิน่าเรียบร้อยนะครับนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวป้ายลามิน่านะฮะ เห็นไหมครับลามิน่านะครับชัดเจนนะครับลามิน่าเลยนะฮะของลามิน่านะฮะ ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะ เป็นเบาะหนังสีเบจสวยงามนะครับสำหรับเบาะตอนกลางนะครับเบาะตอนกลางนะครับเรามีตอนกลางเองนะครับจะมีที่พับมือนะครับตรงนี้นะครับเก็บได้นะฮะดึงออกมาแล้วก็เก็บได้แล้วก็พร้อมที่วางแก้วอีก2จุดวางกาแฟสบายๆนะครับตรงนี้ที่เกี่ยวถุงนะครับนะก็มีนะครับนะเกี่ยวถุงได้ นะเกี่ยวถุงได้ตรงนี้นะครับวางเอกสารด้านหน้าได้นะครับมีจอนะครับแถมจอนะครับมีจอเป็นจอโรงงานนะครับไม่ได้ติดเป็นตกแต่งนะครับจอนี้สามารถใช้งานได้นะฮะใส่ DVD เข้าไปนะครับดูละครดูหนังได้เลยนะครับนะสำหรับผู้โดยสารตอนหน้านะครับคนขับห้ามดูนะฮะเดี๋ยวจะขับรถไม่ได้นะครับนะ ในส่วนของ ช่องระบายอากาศแอร์อยู่ทุกจุดนะครับแอร์ก็จะเป็นสามารถแอร์ปรับได้นะฮะตรงนี้นะครับแอร์ปรับได้นะครับปรับได้เลยนะครับนะปรับได้อิสระจากผู้โดยสารตอนหลังนะครับปรับได้แล้วก็มีไฟส่องภายในเป็น warm light แบบนี้เลยแบบกดนะครับแบบกดนั่นเอง นะครับ ในส่วนของล้อหลังนะครับล้อหลังเองก็จะเป็นดิสเบรกเหมือนกันทั้งคู่หน้าและคู่หลังจะเป็นดิสเบรกนะครับล้ออลลอยล้อแม็กนะครับสีบรอนซ์ยางกู๊ดเยียร์ขอบ18นะครับปี 2021นะฮะ สวยๆสภาพยางดีมากนะ แล้วมียางอะไหล่นะครับยังไม่แตะพื้นนะโครงสร้างภายในนะครับซุ้มล้อเดิมทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยใหม่กริบเลยนะครับใหม่กริบนะฮะสวยๆนะขัดสีผิวชวีวันเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของเชื้อเพลิงนะเป็นดีเซลนะครับเป็นเครื่องดีเซลนะเชื้อเพลิงดีเซล B20 ได้นะครับรองรับได้เลยนะในส่วนของกระจกด้านหลังนะครับนะเดิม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 อยู่นะฮะ จากโรงงานนะครับหลังคานะครับมี rack นะมีคิ้ว rack นะครับติดตั้งให้เรียบร้อยพร้อมในเรื่องของตัวสปอยเลอร์นะฮะ มีไฟเบรกดวงที่3นะฮะเรียบร้อยคันนี้นะครับ ESC นะครับ Electric นะ Stability Control นะฮะ Control นะมีเรียบร้อยสติ๊กเกอร์อยู่ครบ ในส่วนของกระจกด้านหลังนะครับนะกระจกเดิมจากโรงงานนะครับนะคันนี้ก็มาจาก OK Isuzu นะฮะ นะเป็นของ OK Isuzu นั่นเอง แล้วก็ในส่วนของใบเปิดน้ำฝนใบปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ พร้อมระบบไฟฟ้าและใช้งานได้ปกติ นะครับ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ เป็นไฟหลอดไส้นะฮะมีโลโก้ Isuzu แล้วก็มีโลโก้ 60 ปีนะครับ เป็นรถครบรอบนะครับคันนี้จะเป็นปี 2017 ซึ่งเป็นรถครบรอบ 60 ปีนะฮะ Isuzu ประเทศไทยนะครับ ติดให้มาด้วยนะฮะยังไม่ได้สูญหายและอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะฮะมีคิ้วนะครับ มีคิ้วเพิ่มเข้ามาเป็นสีโครเมียม พร้อมในเรื่องของตัวกล้องถอยหลังให้เรียบร้อยอีกหนึ่งจุดนะครับนะโลโก้ Mu X สีโครเมียมงามๆไม่สูญหายอยู่ในสภาพดีเยี่ยมนะครับ ในส่วนของกันชนหลังนะครับ มีไฟตัดหมอกนะครับ เรียบร้อย ท่อไอเดีย ท่อไอเสีย อลูมิเนียมนะฮะหนึ่งจุด นะเป็นท่อไอเสียเดี่ยวนะครับ กันชนหลังเป็นสีเมทัลลิกนะครับ เป็นสีเมทัลลิกเลยนะในส่วนของกันชนหลัง รายละเอียดของฝาท้ายนะครับ สามารถเปิดจากด้านหลังได้นะครับนะเปิดได้เลยนะฮะ เราไปดูในส่วนของโครงสร้างของตัวฝาท้ายกันนะครับอ่ะเราเริ่มจากทางขวาก่อน นะฮะ เริ่มจากตรงขวานะครับ หัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับเลย1 2 3 จุดนะ QC Mark สีเหลืองยังติดอยู่นะเม็ดอาร์ตนะครับ โครงสร้างนะครับเดิมนะ ไม่มีบิดเบี้ยวนะครับนะหัวน็อตยึดตัวโช้คอัพตรงนี้ก็เช่นกันนะหัวน็อตอยู่เม็ดอาร์ตอยู่นะครับ โครงสร้างไม่หายนะหัวน็อตจากตรงนี้ก็ไม่เคยขยับไม่เคยขันมาก่อนนะครับ ถือว่าโครงสร้างรถสวย อีกฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายเหมือนกันนะฮะโอ้น็อตไม่ขยับนะครับ โครงสร้างเหมือนกันนะครับ1 2 3เหมือนฝั่งซ้ายเหมือนฝั่งขวาเลยนะฮะตรงนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับรางน้ำเม็ดอาร์ตรอยอาร์ตต่างๆนะโครงสร้างรถสวยนะรถสวยมาก นะในส่วนของตัวรถนะครับ เรามาดูในส่วนของฝาท้ายนะโครงสร้างฝาท้ายนะเห็นชัดเจนนะครับนะฝาท้ายติดได้นะครับ กลับมาสภาพเดิมนะก็เป็นรอยซีลเดิมจากโรงงานนะครับ ไม่มีในส่วนของไปทำมาใหม่นะครับนะครับไม่มี ในส่วนของด้านหลังนะครับนะเบาะด้านหลังเบาะท้ายสุดนะครับ พับเก็บแบบ 50-50 ได้นะครับ ผู้โดยสารตอนกลางเองก็เบาะผู้โดยสารตอนกลางเองก็สามารถพับได้เหมือนกันนะครับ50 ต่อ 50นะครับทำให้พื้นที่การใช้งานนะครับ เพิ่มพื้นที่การใช้งานสัมภาระกระเป๋าใหญ่ หรือจะเป็น อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีลักษณะยาวนะครับ สามารถตั้งไว้เลยนะฮะคันนี้ก็จะเป็นรถ PPV นะครับ สามารถบรรจุของได้ด้วยนะครับเหมือนรถกระบะนะครับ แต่ว่ารถครอบครัวนะฮะ แต่ในเรื่องของรถครอบครัวมากกว่านะครับ ในส่วนของ อะแดปเตอร์นะฮะตรงนี้ก็มีนะฮะอะแดปเตอร์อีกหนึ่งจุดนะครับ ตัวนี้เก็บของนะฮะเก็บของได้นะครับนะเก็บได้ คือใส่มาคือเก็บรายละเอียดดีมากเลยนะฮะในเรื่องของตัวรองเท้านะครับใส่ได้นะครับนะตรงนี้ ในส่วนของเครื่องมืออุปกรณ์แม่แรงนะครับคันนี้ก็ต้องอยู่ครบอย่างแน่นอนนะในเมื่อเรามียางอะไหล่เราก็ต้องมีอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงนะครับ อยู่ครบนะครับนะรายละเอียดประมาณนี้ ในส่วนของที่วางแก้วนะครับสำหรับเบาะท้ายนะครับ มีทุกจุดที่จับมือต่างๆ แล้วก็ในส่วนของช่องแอร์นะครับ ตรงนี้ก็มี ไฟส่องภายในนะครับ หลังสุดนะครับล่างหลังสุดก็มีนะฮะก็ส่องได้เลยนะครับนะกลางวันอาจจะไม่ค่อยสว่างสักเท่าไหร่นะฮะแต่กลางคืนชัดแจ๋วนะครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ โครงสร้างด้านข้างนะครับนะรถเดิมนะครับนะได้ยางของกู๊ดเยียร์นะขอบ 10ขอบ16นะครับขอบ16แล้วขอบ17นะครับนี้ ขอบ18นะฮะได้ยางขอบ18ปี2021ของยางของกู๊ดเยียร์ชุดเบรกดิสหน้าดิสหน้าทั้งดิสหลังเลยนะฮะ ซุ้มล้อภายในนะครับเราดูซุ้มล้อคาร์ซีนะครับคาร์ซีเดิม คาร์ซีอย่างเดิมนะฮะ กระจกเดิมจากโรงงานเหมือนกันติดฟิล์มของลามิน่าทั้งคันนะครับอันนี้ นะตกแต่งในเรื่องของตัวลายไม้อันนี้บานประตูฝั่งขวาบานประตูด้านหลังนะครับหรือบานประตูด้านที่2บานที่2นั่นเองนะครับโครงสร้างเดิมนะครับนะ เม็ดอาร์ตรอยอาร์ตต่างๆนะครับคันนี้หัวน็อตไม่ขยับ ไม่มีขยับเลยนะ บานประตูลายไม้นะครับสีเบจหนังสีเบจนะฮะ ก็กระจกหน้าต่างไฟฟ้าโครงสร้างหลังเสาบีนะครับ นะหัวน็อตไม่มีขยับเลยรอยอาร์ตเห็นชัดเจน นะครับสวยคันนี้ถือว่ารถสวยนะสวยมากนะครับ นะโครงสร้างด้านข้างเองก็เช่นกันไม่มีชนจากด้านข้างทั้งซ้ายและขวารอยตะเข็บเดิมนะครับนะรอยตะเข็บเดิมนะครับ นะโครงสร้างหลังคาก็รอยตะเข็บเดิมเช่นกัน ไม่มีหายไปไหนนะครับไม่ได้บิดเบี้ยวเลยนะฮะ นะเบาะหนังสีเบจนะครับสีสันสวยงามในเรื่องของตัวเบาะหนังแล้วก็สีสวยสีสว่างนั่นเองนะครับ นะไฟส่องภายในอีกจุดหนึ่งนะครับเปิดได้นะฮะเปิดได้เลยนะครับนะ มีจอนะครับจอใช้ได้งานปกตินะใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ในส่วนของกระจกมองข้างฝั่งขวานะครับนะ มองข้างพร้อมไฟเลี้ยวครับปิดไฟฟ้าเรียบร้อยคันนี้ นะครับนะกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทที่มีดอกไข นะบานประตูเดิมนะครับนะบานประตูฝั่งคนขับนะสุดท้ายของบานประตูแล้วนะครับตอนนี้เรามาอยู่จุดที่ สุดท้ายของบานประตูแล้วนะโครงสร้าง นะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะฮะ ไม่ขยับเลยนะครับคันนี้นะบานประตูสีเบจหนังสีเบจลายไม้นะครับแผงควบคุมนะครับกระจกหน้าต่างไฟฟ้าฝั่งออโต้คนขับ เซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกโครงสร้างเสา A ฝั่งคนขับหรือฝั่งขวานั่นเองนะครับนะโครงสร้างเดิม นะหัวน็อตไม่มีขยับเลยนะหัวน็อตไม่มีขยับ ทางด้านในและด้านนอกเลยนะครับนะ แบบนี้เลย นะรายละเอียดของรถนะฮะ นะครับนะเสา B นะครับเรามาดูเสา B นะสติกเกอร์นะครับตัวสติกเกอร์บอกลมยางนะฮะ นะหัวน็อตอักษรตัวเลขนะครับ แล้วก็รอยตะเข็บด้านข้างนะครับรอยตะเข็บข้างก็เดิมๆอยู่ นะรอยตะเข็บบนนะฮะโครงสร้างกระดูกงูก็เช่นกัน เดิมๆนะฮะคันนี้เบาะหนังทั้งสองฝั่งนะครับจะได้ฝั่งคนขับนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้8ทิศทางนะครับนะปรับได้8ทิศทาง นะครับมีปุ่ม A off นะกระจกมองข้ามภาพปิดไฟฟ้า แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลงที่ลาดชันนะฮะเรียบร้อย พร้อมในเรื่องของพวงมาลัยหุ้มหนัง นะครับเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับนะ3ก้านนะครับเรียบร้อยคันนี้แอร์แบ็ก2ใบคู่หน้าเรียบร้อยมีปุ่มการเลื่อนถลาย นะฮะคันนี้นะครับ ในส่วนของเลขไมล์นะครับเรามาดูในเลขไมล์กันนะครับเดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะได้ฟังเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับนะ สตาร์ทง่ายๆสตาร์ทปกติเลยนะครับแบตเตอรี่ไฟฟ้าไดชาร์จปกติเลยในเรื่องของตัวรถนะฮะ ในเรื่องของตัวเลขไมล์ปัจจุบันนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์ปัจจุบันกันนะฮะ ดูเลยนะครับเลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ กับตัวรถ PPV ครอบครัวนะครับนะรถครอบครัว PPV นะครับ Isuzu Mu-X นะครับ 1.9 DDI DVD นะครับปี 2017 นะฮะคันนี้สีบรอนซ์เงิน นะราคาขายปัจจุบันอยู่ที่ 759,000 บาท เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ที่ 107,625 ตรวจสอบเลขไมล์ได้นะคันนี้แน่นอนนะฮะตรวจสอบได้เลยหน้าปัดอนาล็อกนะครับโครงสร้างเดิม คอนโซลหน้าตกแต่งในเรื่องของสีดำและสีเมทัลลิกนะฮะช่องระบายอากาศแอร์นะครับ4จุด มาพร้อมในเรื่องของ เครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงเดิมจากโรงงานนะฮะเป็นทัชสกรีนด้วยนะครับเป็นทัชสกรีนนะครับ FM AM USB DVD แล้วก็จะเป็นพวก Audio ในเรื่องของตัวบลูทูธนะฮะใช้งานได้ปกติเช่นกันนะครับ Air Analog นะครับ Air Analog นะครับนะ มีที่เสียบ USB นะครับนะ USB ได้ นะครับ AUX ก็ได้นะครับที่เสียบอะแดปเตอร์ตรงนี้ก็ได้นะฮะ นะครับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ แบบนี้เลยนะขึ้นลงอย่างนี้อักษรอยู่ครบนะ เป็นเกียร์นะฮะตกแต่งในเรื่องของตัวลายไม้และหุ้มหนัง นะครับในส่วนของเบรกมือนะฮะสภาพดีเยี่ยมนะครับหัวเกียร์หัวเบรกมือนะครับสภาพดีมีที่วางแก้วอีก2จุดที่เก็บของอีกจุดหนึ่งนะฮะ ในส่วนของตัวกระจกมองหลังนะครับนะอยู่ในสภาพดีเยี่ยม ที่บังแดดยังไม่มีกระจกนะครับฝั่งผู้โดยสารตอนหน้ามีนะฮะมีที่วาง แว่นตานะครับแล้วก็เป็น ไฟส่องภายในเป็นแบบกดนั่นเองนะครับนะในส่วนรถประมาณนี้แล้วก็มีกล้องถอยหลังแน่นอนนะครับจอมีอย่างเดียวไม่พอต้องใช้งานได้ด้วยนะครับกล้องถอยหลังใช้ได้ นะฮะ ระบบไฟนะครับเรามาดูระบบไฟกันนะฮะ นะครับนะ ก่อนที่เราจะไประบบไฟเราไปดูในล้อของดิสเบรกคู่หน้าฝั่งขวาบ้างนะครับได้ยางของกู๊ดเยียร์ปี 2021 ยางขอบ 18 นะดอกยางเห็นชัดเจนยางดอกยางเหลือๆนะครับอย่างหนาอย่างสวยเลยนะซุ้มล้อเดิมนะเบาโชคเดิมภายในเรียบร้อยนะ คันนี้ สวยงามๆนะครับสวยๆงามๆคันนี้ นะครับนะ เดี๋ยวเรามาเปิด ไฟฉุกเฉินให้ท่านผู้ชมได้ดูระบบไฟนะ ในส่วนของไฟต่างๆ daytime นะครับไฟตัดหมอกฉุกเฉินไฟสูงไฟต่ำอยู่ครบใช้งานปกตินะฮะ ก็ถือว่าระบบไฟนะครับใช้งานปกติ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของตัวห้องเครื่องกันนะครับว่าคันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดฝากระโปรงก่อนนิดนึงนะฮะแต่ผมไม่ได้ ปิด ผมทำวิดีโอต่อเนื่องนะฮะก็ ไปพร้อมๆกับผมนี่แหละ โอเคครับ เรามาดูในห้องเครื่องยนต์ของคันนี้เลยนะฮะ คันนี้นะครับเครื่องยนต์นะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับนะ16 วาล์ว เป็นเครื่องยนต์ DDI Blue Power นะฮะคันนี้ ประหยัดน้ำมันนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นะครับ 1,000 เครื่องดีเซล 1,900 ลิตรนะครับอัตราแรงม้านะครับคันนี้150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่350 นิวตันเมตรนะคะ มีเสริมในเรื่องของตัวเบรก ABS นะครับในเรื่องของตัวเครื่องยนต์ QC Mark ต่างๆภายในภายนอกเห็นชัดเจนนะฮะหัวน็อตไม่มีขยับ ครับน้ำมันเยิ้มไม่มีนะครับครับน้ำมันเยิ้มไม่มี นะคันนี้สวยๆมาพร้อมในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ของยูอาสะนะครับเป็นแบตเตอรี่กึ่นนะฮะ ขนาดใหญ่นะครับโครงสร้างรถสวยๆเดินเรียบเดินสนิทนะเครื่องยนต์ไม่สั่น ระบบของเหลวเราดูแลให้นะครับเราเปลี่ยนนะครับระบบของเหลว ในส่วนของหัวน็อตนะครับยึดฝากระโปรงนะครับไม่มีขยับรอยซีลเดิมนะฮะเม็ดอาร์ตเดิมแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่ฉีกขาด นะครับไม่ฉีกขาด สติกเกอร์นะครับต่างๆอยู่ครบนะหัวน็อตไม่มีขยับนะ หัวน็อตไม่มีขยับฝั่งหนึ่งฝั่งซ้ายนะฮะเหมือนเดิมนะฮะโครงสร้างด้านข้างนะครับเดิมๆนะฮะโครงสร้างเดิมๆไม่มีขยับเช่นกัน นะครับคานหน้าต่างๆนะในเรื่องของตัวคานหน้าไม่ยุบนะครับคานหน้าเดิมไม่ผิดรูปนะครับไม่มีเคยชนจากด้านหน้าอย่างมา ไม่มีการชนจากด้านหน้ามาก่อนนะฮะแผ่นเพจนะครับนะแผ่นเพจอยู่ครบ รถถูกกฎหมายนะครับซื้อขายได้ปกติเลยนะครับไม่ใช้รถจำนำนะครับหรือหลุดจำนำรถเถื่อนไม่มีคันนี้รถของเราเราขายถูกกฎหมายมีเล่มเรียบร้อยนะครับไม่สูญหายด้วยนะฮะเล่มเดิมนะครับนะไม่มีการเปลี่ยนเล่มใหม่ นะครับรถก็เป็นโครงสร้างเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนในเรื่องของตัวโครงสร้างหรือตัดต่ออย่างแน่นอน สำหรับท่านผู้ชมกำลังมองหารถครอบครัว7ที่นั่งนะครับกับแบรนด์ Isuzu ประหยัดน้ำมันคันนี้ผมแนะนำอีก1คันครับ Isuzu Mu-X นะครับ Isuzu Mu-X 1.9 DDI DVD ปี 2017 เลขไมล์ 107,000 นะครับ ค่าตัวคันนี้ 759,000 บาทนะครับผ่อนนานสุด 84 งวดนะครับผ่อนเดือนละอยู่วัน 14,000 กว่าบาทนั่นเองนะครับสามารถที่จะชมนะนัดชมรถจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์ติดต่อผมเซวัง 062-183-7570 นะครับนะ ก็ฝากอีกหนึ่งคันนะคันนี้เลยนะครับครอบครัวกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่อง YouTube Channel Used Car รถสวยเกรด A นะฮะ นะครับเรามีการอัปเดตนะครับของรถทุกๆวันนะครับวันละ2คลิปโดยประมาณนะฮะผมจะลงทุกๆวันนะช่วงเวลา 6 โมงแล้วก็ช่วงเวลา 18 นาฬิกาอยู่2ช่วงเวลานะครับสามารถที่ติดตามนะฮะดูคลิปย้อนหลังได้นะครับเราลงนะผมลง รถมากมายไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กเก๋งใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวนะครับมีหลายคลิปเลยมี200กว่าคลิปเลยในนั้นนะฮะสามารถที่มาดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์กดไลค์คอมเมนต์นะฮะฝากเบอร์ติดต่อก็ได้หรือโทรเข้ามานะฮะทำข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของตัวรถนะครับ วันนี้นะครับผมวังนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ